สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่นไทยรัฐ หก สอง หนึ่ง ห้า สาม เลขเด่นเดลินิว ห้า สอง เก้า หก สาม ศูนย์ เจ็ด เลขเด่นบางกอกทูเดย์ ห้า เก้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ แม่นมากขั้นเทพให้เลขเด่นแปดชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเลขเด่นเดลินิว ศูนย์ สาม เข้าสองตัวบน นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสาม สองห้า สองหก สามห้า สามหก ห้าหก นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวจัดเป็นชุดสองตัว สองสาม สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ นำเลขเด่นบางกอกทูเดย์จัดเป็นชุดสองตัว สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ทั้งสามฉบับมาเทียบชน มีตัวเลขที่ชนกันทั้งสามฉบับอยู่สองตัวคือ สอง ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ